สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เปรี้ยวจะพามา ชมลูก ฮาฟตรนนะคะ อันนี้เป็นลูกขนาดเล็ก เล็กมากเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะลองชิมดู แต่ก็จะมีลูกที่แบบว่า สุกแล้วแล้วก็ใหญ่แล้วนะคะ เปรี้ยวจะเอาให้ทุกคนดูนะคะ ข้อเปรียบเทียบกัน เนี่ยค่ะ ลูกที่เปรี้ยวมาเก็บเมื่อวันนั้นนะคะ ลูกใหญ่มากเลย สุกแล้ว เนี่ยค่ะ เอามาให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> ว่าลูกเขา แตกต่างกันยังไง เพื่อจะลองชิมลูกสีเหลืองลูกเล็กดูนะคะว่า จะอร่อยไหม ส่วนเจ้าสีส้ม เข้มๆนะคะ เจ้าตัวนี้จะไม่ค่อย รสชาติมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ แต่ลูกตัวเล็กๆเดี๋ยวเพื่อจะลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เจ้าลูกตัวเล็กๆเนี่ย รสชาติเขา เป็นเปรี้ยวๆแต่แบบ เปรี้ยวคนละอย่างอะค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เขาจะมีหลากหลายมากเลยนะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลย เดี๋ยวเพื่อจะไปเก็บก่อนนะคะทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เปรี้ยวก็ไปเก็บฮอฟสตรนมาอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกกำลังสุกเลยค่ะ ลูกนี้จะออกเข้มนะคะ จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ เปรี้ยวก็ไปเก็บมา ก็คงประมาณ1 กิโลได้อะค่ะ เปรี้ยวก็จะเตรียมล้างแล้วก็ เด็ดเป็นลูกๆนะคะ ใส่ในช่องแข็งค่ะ แล้วเรามาชมวิธี การปลูก ต้นฮาฟสโตนกันเลยค่ะว่า ในประเทศสวีเดนเขาปลูกกันอย่างไร ถ้าใครสนใจ ซื้อมาปลูกเองที่บ้านนะคะ อันนี้ที่เปรี้ยวไปเก็บเนี่ย เปรี้ยวไปเก็บมาจากธรรมชาติเขาขึ้นเองค่ะ แต่มีส่วนน้อยนะคะ ในแถบที่เปรี้ยวอยู่นะคะ มีอยู่ที่เดียวนะคะ เปรี้ยวก็เลยไปเก็บมานิดๆหน่อยๆนะคะ เก็บเยอะกลัวจะโดนเขาว่าเอา <laughs> ต้องแบ่งกันนะคะ คนอื่นเขาจะได้กินด้วย นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะว่า วิธีการปลูกต้นฮอฟสโตนที่บ้านเขาทำกันอย่างไร โอเคนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เปรี้ยวสิพาทุกคนมาเบิ่ง ต้นฮาฟสโตนเนาะค่ะ ว่าเขาปลูกกันแบบใด นี่เนาะค่ะ เปรี้ยวซื้อมาปีที่แล้วระยะห่างกันประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ประมาณเมตรถึง 2 เมตรนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นตัวเมียนะคะ เป็นต้นตัวผู้นะคะ เห็นบ่ค่ะว่า <coughs> ต้นฮาฟสโตนนี่มันต้องปลูกเป็นคู่นะคะ ทุกคน โอ้ยเบิ่งแน่ เริ่มแตกยอดออกมาแล้ว หนามเขาก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ หนาม ตัวผู้กับตัวเมียค่ะ ตัวเมียลักษณะของเขาเห็นบ่ค่ะ มันจะเป็นพุ่ม ตอนที่เปรี้ยวปลูกนะคะ เปรี้ยวซื้อมาเปรี้ยวก็เขาให้ตัดยอดค่ะ ก่อนสิปลูก เพราะว่าเขาจะได้มีอากาศหายใจนะคะ เขาจะสังเกตเห็นบ่ค่ะ เขาจะเริ่มเป็นพุ่มแล้ว ในต้นตัวเมียนะคะ แล้วก็นี่ต้นตัวผู้ ต้นตัวผู้จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เปรี้ยวก็บ่รู้คือกันว่าเขาเบิ่งจากตรงใดนะคะ แต่เขาเขียนป้ายติดไว้ว่าโรมิโอ เนี่ยค่ะ ตอนที่เปรี้ยวซื้อมาใหม่ๆ เขาให้เปรี้ยวตัดยอดนิดหน่อย แล้วก็ปลูกนะคะ เห็นบ่ เขาก็ค่อยๆแตกยอดมาเพิ่มค่ะ ต้นไม้เห็นบ่ เต็มเลยค่ะทุกคน นี่ยอดใหม่เขาเกิดขึ้นมา เป็นพุ่มสวยมากเลยต้นของตัวเมีย ต้นตัวเมียจะต่างกับต้นตัวผู้มาก ต้นตัวเมียนี่จะออกพุ่มหลาย <coughs> เพื่อสิพาไปเบิ่งต้นตัวผู้เนาะค่ะ นี่ต้นตัวผู้ ต้นตัวผู้เขาจะบ่ค่อยแตกพุ่มหลาย คือจั่งต้นตัวเมีย แต่เปรี้ยวก็ <coughs> ใส่ <coughs> สวัสดีจ้า เปรี้ยวก็ปลูกเนาะจ้ะ เปรี้ยวก็ตัดยอดเขา ตัดยอดนิดหน่อย ตอนที่ซื้อมาเนาะค่ะเนาะ เขาจะขายเป็นคู่ คู่เขาซื้อเหมือนพระนางนั่นละ แล้วเขาก็จะเอา <coughs> มาปลูก เปรี้ยวก็ผสมกับข้างล่างเลยนะคะ เปรี้ยวขุดหลุม ขุดหลุมเสร็จแล้วเปรี้ยวก็เปิดน้ำ เปิดน้ำให้ท่วมหลุมเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เก็บความชุ่มชื้นเนาะค่ะเนาะ พอเปรี้ยวเปิดน้ำเต็มแล้ว เปรี้ยวก็เอาปุ๋ยขี้ดินใส่ก่อน แล้วก็ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็เอาขี้ดินผสม แล้วเปรี้ยวก็เอาต้นไอ้ฮาฟสโตนนี่ค่ะลงไป นั่นแหละค่ะ ปีหนึ่งอะ คิดซะว่าปีหนึ่งเราบ่ค่อยได้นะคะ ปีหนึ่งได้สูงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สูงคัก เขาบ่ให้ตัดอะค่ะ ปีแรกเขาอยากให้แบบว่า <coughs> ปีแรกเขาบ่อยากให้ตัด เพราะว่ามันทันได้แข็งแรงมากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เนี่ยแหละค่ะ เปรี้ยวกันรอนะคะ เพื่อเขาออกลูกออกผล นั่นแหละค่ะทุกคน โอเคนะคะ หวังว่าวิดีโอของเปรี้ยวคงจะ แต่ เป็นประโยชน์ให้ผู้ใดเด้อค่ะที่สนใจอยากปลูกต้นฮาฟตรุนนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย